เส้น เส้นเริ่มจากจุดหนึ่งแล้วลากไปตามทิศทางที่ต้องการ เส้นตรง เส้นตรงให้ความรู้สึกแข็งแรง มั่นคง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง เส้นตรงแนวเฉียง เส้นตรงแนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นหยัก เส้นหยักให้ความรู้สึกขัดแย้ง น่ากลัว เส้นประ เส้นประให้ความรู้สึกคลุมเครือไม่ชัดเจน เส้นโค้งกระจาย เส้นโค้งกระจายให้ความรู้สึกงอกงาม เส้นลูกคลื่น เส้นลูกคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่นิ่ง เส้นไร้ทิศทาง เส้นไร้ทิศทางให้ความรู้สึกยุ่งเหยิง